เอาละครับ นกป่าตีตะไลมาครับผม เข้าต้นบ่ครับ ข้ามไปครับผม ข้ามไปอีกต้นหนึ่งครับผม เอาละครับ นกป่าขึ้นจากดินครับ อีกต้นหนึ่งครับผม ถ้าเบิ่งเด้อ สิเข้าต้นบ่ครับผม เจิดไปแล้วครับ เจิดไปแล้ว เอา เข้าซื่อต้นเลยครับผม เอา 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 จรวดเฮ็ดจั่งใดครับผม นกป่าตัวนี้ตัวหมายเลยครับผม คารมอย่างดีเลยครับผม ทีมงานให้พิกัดมาครับผม เลยต้องไปตามเบิ่งครับผม เขาจริงๆครับ โอ้ นกป่าตัวนี้หนุนดีครับผม จะเหยียบบ่เหยียบลุ้นกันเบิ่งครับ ใส่ท่าไม่ตายแล้วครับ เจ้าจรวด หัวปากแล้วครับที่นี่ ปีกสั่นดึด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 เขาแล้วครับ นกป่าบินเข้ามาอีกตัวหนึ่งครับผม โอ้โอ้โอ้เข้ามาครับ จังหวะนี้ครับ ขยับ ขยับ นกป่าเฮ็ดจั่งใดครับ โห ยืนเล่นแบบสบายใจเลยครับผม
เอ้า หลุดเสยครับ อาจารย์ทุกท่าน